ค่ะ สวัสดีค่ะ สวนปาริชาตนะคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสวนอีกแล้วค่ะ ตอนนี้บักม่วงก็เริ่มสิออกหมากออกหน่วยแล้วนะคะ มีกระท่อมปลายนานำ โอ้ เสียงลูกน้อยฮ้องเป็นเบิ่นๆอยู่ พากันเอิ้นเอาลูกนำอิหยังสู มาเบิ่งในสวนค่ะ โอ้ เป็ดใหญ่ค่ะ เป็ดผู้รุ่นใหญ่ รุ่นนี้หกกิโลนะคะ ต่อโต โตหนึ่งประมาณหกโล หกโลเจ็ดโลได้ เป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ ค่ะ สงสัยสิอายผู้บ่าว โอ้ย อายผู้สาว อายผู้สาวแยกมาอยู่ต่างหาก ไปเอาเกี่ยวก่อนจ้ะ เกี่ยวมาตัดเอาอัน ตัดเอายอดกล้วย ไปให้เป็ดกินค่ะ มันก็สิประหยัดรายจ่ายในการซื้อหัวอาหารของเราได้ นี่ค่ะ อุปกรณ์ตัด กล้วยช่วงนี้ก็เหมาะกับการปลูก การขุดปลูก แยกพันธุ์ขยายพันธุ์ใหม่นะคะ เพราะว่าน้ำฝนบ่มีแล้วช่วงนี้ ผู้ใดสิซื้อก็ฟ้าวเข้ามาติดต่อเด้อค่ะเด้อ พอมีอยู่ค่ะ